นะครับ เมื่อกี้ผมถ่ายคลิปไป มันดับครับคุณผู้ชม มันดับครับ ขอโทษด้วยคุณผู้ชม เนี่ยผมได้ มันชอบเป็นแบบนี้พอผมออก มันชอบเป็นแบบนี้ คุณผู้ชมมันเป็นแบบนี้ เขารู้บอกไหมตัด คุณผู้ชมครับเนี่ย เห็นรู้จักคนนี้ไหมครับเดี๋ยวผมจะ ตัดคลิปไปเล่นเน็ตเลยนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในเน็ตแล้วครับ นี่ครับผมแต่งตัว
ผมไม่หล่อเลย
อันนี้ กดนอนกดนอน ขับรถดีกว่ามันต้องใช้ Robux ครับผมไม่มี Robux เจอ
มีดาวเยอะมากของเด็ก่
บัตรแล้วก็ ใช มีดาวเยอะกว่า
หล่อ
มีดาวเยอะกว่าน้องเราอีกนะครับ
เมื่อไหร่เรามีเยอะกว่า
ไม่
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
เดี๋ยวเราจะ มันเข้าไม่ได้ครับ ผมมีวิธีการเข้า คือ หันหลังมาต้องหันหลังก่อนนะครับผมมีวิธีการเข้าอยู่นะครับ แบบวิธีเดิมกดไปตรงนี้แล้วก็นอนหลับที่จริงมันต้องหันแบบนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่มันต้องหันไปทางนี้แหละ
ไม่ใช่แบบ
หันด้านหลัง
ไม่ใช่แบบนั้นยังมีประตูของ
ใช่มันมีประตูใช่มันมีประตูแต่ว่าอยากลองเข้าแบบนั้นบ้างครับนั่นไง
ผู้ใหญ่
บอกแล้วมันต้องมีประตู เข้าไปได้ไหมอ่ะ เข้าไปได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
เอาเข้าไปได้
ไม่ได้
ก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวแป๊บเดียว ตอนนี้เราอยู่ที่แบบ เอ้ยต่อไปจะเลือกเป็นตัวเลย เอาใครดี เอาแฟลกดีไหม ไม่เอาอะแฟลก ตัวใดดี เอาสไปเดอร์แมนก็ได้สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน ผมชอบสไปเดอร์แมนครับ ปีนไปได้มันปีนไปได้ไม่เชื่อ ไม่เชื่อมันยิงเชือกได้ด้วย อันที่ เนี่ยอันนี้คือ ยิงเส้นอาพระเจ้าบอกแล้วมันยิงเชือกได้ ไม่เชื่อ เนี่ยมันขึ้นได้ครับ เนี่ย ขึ้นได้ เดี๋ยวมันขึ้นได้ นี่คือฝรั่งปล่อยใหญ่ครับ นี่คือฝรั่ง นั่นคือฝรั่งอะไรก็ไม่รู้ผมไม่รู้อ้าย เจ็บเย้เล่นสไลเดอร์ โอเคครับ เฮ้ย เราเจอ Doctor Strange น่ะ เจอ Doctor Strange น่ะไอ้สไปเดอร์แมนสู้หน่อย เจอเด็กน้อย เราเจอสไปเดอร์แมน ไปต่อสู้เลยสไปเดอร์แมน ปะทะไอรอนแมนปะทะสไปเดอร์แมน คิดว่าจะรอดน้องเหรอ คิดว่าเก่งน้องเหรอ อ้าวอ้าวอ้าวไอ้ ไม่เอาจะเอามาเมืองนี้ เคยนั่นน่ะบนนั้น ยิงเชือกเข้าไปดิ โอ้โหมันยิงได้แล้วก็เดิม จับไอ้ อับชื่อ
เมียต่ำ
เอา ไม่อยากเป็น The Flash อ่ะ
เออ
รีเซ็ตตัวละครดีกว่า
ความเมียต่ำไปมากบอกไม่
เดี๋ยวกลายเป็น The Flash กลายเป็น The Flash เข้าไปเลย กลายเป็น The Flash เนี่ย The Flash The Flash วิ่งไม่เร็วใช่ไหม ใช่วิ่งเร็วมันวิ่งเร็วได้ เนี่ยกดตรงนี้ วิ่งเร็วโคตรเร็วเลยวิ่งโคตรเร็ว วิ่งโคตร อัน คาถาอัญเชิญ ยาย มาแล้วสไปเดอร์แมนใช่ไหมสไปเดอร์แมน เกลียดอะไรมากเอ้ยพลังไฟพลัง ยายเจ้าสไปเดอร์แมนอย่าให้เจออีกนะ เจอเด็กน้อย เลื่อนรถเหรอ ให้อยู่ใต้แมปหายใจไม่ออกหายใจไม่ออก ขึ้นบกก่อนขึ้นบกก่อนเอาจะเอาขึ้นมาไม่ได้ แหละ ว่าอะไรเดียว ไอรอนแมนดีกว่า ไป ได้วิ่งเลย วิ่งเลยวิ่งเลยอัพเจ็บอัพเจ็บขึ้นบนยอดสูง ขึ้นบนยอดสูงเข้าเครื่องบิน จะไปบุกที่สถานที่ตรงนี้ ยอดตึมตายไป มันต้องตายอัพเจ็บ เจ็บ ตายไปซะ ตายไปซะ ป้าสมนาจะสไปเดอร์แมน
คือตะโกนดังๆเจอไป
อันไหนไหมเอาเจ็บ
6 hours later.
ดีกว่า อี ไป เจ้าเด็กน้อยอย่าเจอ ตายตายอยู่ไหนอ่ะ มาอยู่ไหน ไปอยู่ไหน เจ้าสไปเดอร์ นายอยู่นี่ใช่ไหม เย้ อย่ามัวแต่เล่นนะ อย่ามาสู้กับข้าเลย
เหรอ
สู้กับข้า
ไอคิวน้องมัวที่
อย่ามาสู้กับข้าเลย
เออ เออ
เดดพูลแบล็คแพนเตอร์ก็เหมือนอย่ามาสู้กับข้า เจ้าแบล็คแพนเตอร์ นายมันร้ายกาจมากเลยอ่ะ เป็นโทดีกว่า เอาโท เอ้ยเบนยาย ฉันคือเธอนะ มาทนกับข้านะข้าคือพระเจ้าสายฟ้า อ๋อ ข้าคือเทพเจ้าสายฟ้า ยาย เชียวเทพเจ้าสายฟ้า The Flag นายขึ้นไปได้ไงอ่ะบนนั้น The Flag บินไม่ได้ไม่ใช่เหรอ แล้วเทพเจ้าสายฟ้าบ้าง สมมามันก็มาสู้เด้ กล้าใช่ไหม โอ้สมมา อับเจ้า จบชีวิตเพียงแค่นี้บายบายจุ๊บจุ๊บ